พารีวิวชมถนน24เส้นอำเภอสังขะนะครับ ถนน4เลนสวยงามมากครับ วันนี้จะไปเที่ยวปราสาท อะไรอ่ะลืมแล้ว <laughs> บ้านยายครับปราสาทบ้านยายอะไรเนี่ย อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถนน24ขาเข้าสังขะนะครับ โพนชายหรือพูนชายเนี่ย อ๋อมันทั้งโพนชายทั้งพูนชายครับ หมู่บ้านฝั่งนี้ครับที่มีปราสาท มันผ่านปราสาทยายเหงานะครับจำได้แล้ว <laughs> ปราสาทยายเหงานะครับ วัด ศาสนสถานสมัยขอมนะครับ อยู่อำเภอสังขะก็สุรินทร์ก็ปราสาทเยอะนะครับ รีวิวปกติผมจะรีวิวอยู่แถวอำเภอปราง ของเรานะครับ ปราสาททามจานแล้วก็ปราสาทปรางกูนะครับ แต่วันนี้จะมารีวิว ปราสาทเขตอำเภอสังขะ ไม่รู้สร้างยุคสมัย ชัยวรมันที่เท่าไหร่ครับอาจจะประมาณเดียวกันนะ ของอำเภอปรางกูของเรา เข้ามาในหมู่บ้านอะไรเอ่ยเนี่ยโพนทรายหรือเปล่า ไม่รู้โพนทรายหรือพูนทรายเขาก็มีสองหมู่บ้านนะครับ ชนบทสุรินทร์น่าอยู่ครับฝั่งนี้ก็มันเหมือนแบบมิติหนึ่งเหมือนอยู่แถวบัวเชษเลย <laughs> ของสังขะฝั่งเราของนี้ครับ เดี๋ยวต้องถามคนหน่อยตัวนี้หมู่บ้านอะไรโพนทรายหรือพูนทราย โอ้ยบ้านมีแต่รวยๆนะครับ แถวนี้เป็นที่แบบที่สูงนะ ปล่อยปลูกอะไรครับปลูก มันสำปะหลังได้ และแล้วผมก็ เห็นทางแล้วครับรู้ทางไปปราสาทแล้วนะครับปราสาทยายเหงานะครับ บ้านโพนทรายพูนทรายนะครับอยู่ติดกันนะ ย่านนี้ก็น่าอยู่นะ บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ดูโรงเรียนนะครับต้นแบบต้นไม้อลังการการสร้างครับ <laughs> เหมือนอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเลย ก็ว่าได้ครับ ตามตะเข็บชายแดนนะ อีสานใต้ ฝั่งสุรินทร์ ถามชาวบ้านเขาก็บอกทางนะครับ ดอกปอเทืองเขาก็ปลูกเหมือนกันนะครับ แบบนี้ นี่เห็นแล้วครับปราสาท ปูนเฮ้ยปราสาท นึกว่าปราสาทปูนชายหมู่บ้านปูนชายอันนี้ปราสาทยายเหงานะครับ ว้าว มีบุญได้มาเยือนได้มาถึงตรงนี้เป็นคลองห้วยเสนนะครับ เข้าไปผิดทางจอดรถไว้ตรงต้นตาลนี่ก็ได้ ครับ โจแล้วเด้อยายเหงาเนี่ยก็เขียนเป็นภาษาสวยครับบ้านนี้ก็เป็นภาษาสวยครับ สวัสดีครับช่องมอร์แกน แชนแนลนะครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาเยี่ยมมาเยียนปราสาทโบราณสถาน ของอำเภอ อีกครั้งนะครับของอำเภอสังขะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตเดียวกันก็อำเภอปรางกู่ของเราครับวันนี้ก็มาเยี่ยมมาเยียนปราสาทยายเหงานะครับของอำเภอสังขะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับว่าปราสาทยายเหงา หน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาถึงแล้วก็อู้ใหญ่ใหญ่นะใหญ่กว่าปราสาทปรางกู่นะความสูงนะครับ ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ครับ แต่สถานที่ตรงนี้ สร้างปราสาทเขามีสระไหมแต่จะเป็นคลองนะ ส่วนมากตรงปราสาทนะจะมีสระนะกุศะ หรือว่าเขาอยู่ ฝั่งไหนอาจจะมีสระก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นคลองนะครับ ไปชมกันเลยครับ บริเวณปราสาทเนี่ยก็เป็นเนี่ย คลองน้ำน่าจะเยอะนะสุดแล้ว สะพานนะ เงียบมากครับไม่มีคนเลยอ่ะ นี่มองเห็นแล้วนะครับปราสาทยายเหงานะครับ ผมอยู่คนเดียวเลย ต้นไม้คล้ายๆกันนะต้นไม้ร่มรื่นใหญ่ อลังการนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงในบริเวณเขต โบราณสถานนะครับ ราชบัญญัติเดี๋ยวไปอ่านประวัติความเป็นมาเป็นไป ของปราสาทยายเหงานะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ ปราสาทยายเหงาเป็นโบราณสถานใน วัฒนธรรมเขมรศิลปะแบบนครวัด คติศาสนาฮินดูสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ ประกอบด้วยปราสาท สามหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันปราสาทประธานหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ภายใน ห้องครับ คัสรัสรึอ่านไม่ออกนะครับ นี่แหละ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเนี่ยในสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 17 นะครับ แบบนครวัดนะศิลปะแบบนครวัดนะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ ชมบริเวณรอบๆฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอ้โหต้นอะไรเอ่ย ขออนุญาตเด้อยายเหงาเอ้ยคุณยาย ลูกหลานขอมา present มา ถ่าย YouTube หน่อยนะครับ นี่ก็เป็นหินนะครับ สมัยนี้นะ คงจะ ผุพังลงมาเขาก็เก็บกองไว้นะครับ หิน แต่นี่หินแบบ นี่เลยนะ หินแท้ๆเลยสกัดมาโบราณ นี่ ต้นอะไรเนี่ย ที่เขานิยมปลูกตามไอ้นี่เนาะต้นไหน ต้นจิกเอ้ยต้นอะไรนะ ที่เขาอันนี้มันคล้ายๆใบอะกระโดน โอ้โหต้นไม้เนี่ยก็จะมีเป็นคลองล้อมรอบนะ คลองนี้ล้อมรอบปราสาทหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ นกกาเยอะมากต้นไม้แบบ เหมือนโบราณเลยนะแต่เขาอยู่เป็นหลุมๆอย่างนี้น้ำไม่ท่วมมั้ง หรือเขามีช่องน้ำระบายออกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ปรางสามหลังนะแต่มองไปเอ๊ะทำไมสองหลังก็อยู่ข้างหลังนั้นอีกเดินไปดูนะครับ เดี๋ยวขอ ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวขอไหว้ ขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางเจ้าปู่เจ้า ไอ้นี่ครับ สถานที่ตรงนี้เป็นวัดหรือเปล่านะ วัดอยู่ข้างหลังนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ต้นอะไรเอ่ย ใหญ่มากฮะ ต้นนะ นี่เป็นหินนี่โอ้ยสมัยโบราณเขาลากมาได้ยังไง ถามใจ <laughs> ตัวเองดู โอ้ยเขาลากมาได้ยังไงอ่ะ ยอมเลยอ่ะแถวนี้มันไม่ได้มีภูเขาเนาะ ไม่ได้มีภูเขาเลยอ่ะมาได้ยังไงอ่ะเอาถามก่อนถามตัวเองก่อน ใช้อะไรอ่ะ เป็นป่านะเป็นวัดอยู่ข้างหลังนะครับ โอ้ยใหญ่นะปราสาทปรางกู่นี่ปรางแค่ประมาณนี้ ประมาณฝั่งนี้ครับปราสาทปรางกู่เล็กกว่านี้อีกแหละ ปรางกู่เล็กกว่าฝั่งนี้นะผมว่า นี่เป็นหินเนาะเป็นหินอิฐ เป็นหินอิฐนะคล้ายๆปราสาทปรางกู่ใช้อิฐแบบศิลาแรงป่ะ อิฐแล้วก็มีหินศิลาแรง เนี่ยคล้ายๆเลย เนี่ยใหญ่ฮะ ข้างบนแต่ถ้าไม่ผุพังลงมาเนี่ยคือใหญ่กว่าปราสาทปรางกู่นะครับ นี่ อันเหมือนกันหรือเปล่าอาจจะผุพังลงมาเนาะอาจจะปรางเดียวกันคล้ายๆกันนะ ข้างบนนี้ด้วยใหญ่ ผมนึกว่าแต่ปราสาท ยายเหงานี่เล็กๆนะใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ครับ โอ้ยทำไงเนี่ย โอ้ยขยายเล็กกลายเป็นใหญ่ จะแคปรูปนะครับ เอาปิดคลิปดีกว่าถ่ายรูปแบบแนวนอนก่อน นี่ครับทุกคน ปราสาทยายเหงา ต้นอะไรนะต้นดู่เนาะเนี่ย ต้นดู่สมัยก่อนโบราณนี่แหละ ให้ความร่มเงาร่มนั้นนะ เขาก็จะมีแบบนี้เนาะเขาจะมีแบบ กำแพงฮะล้อมรอบตัวปราสาทนะ ปราสาทปรางกู่เขาไม่ได้มีกำแพงอย่างนี้นะเขาจะเป็นแบบอยู่โดๆนะครับสามปรางนะ แต่นี่เขาว่าสามปรางแล้วผมเห็นแค่สองนะ ปรางอีกปรางหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ยสูงใหญ่มากนะคนเขาถ่ายรูปเขาถ่ายแบบ ยังไงล่ะ มันไกลนะผมอย่างนี้มองเหมือนว่าเล็กๆนะที่จริงใหญ่มากเลยครับทุกคนกี่เมตรเนี่ย ประมาณเนี่ย20 กว่านะ1 เมตร2 เมตร 3 4 5 6 7 8ใช่ครับ20 เมตรนะฮะ ปราสาทยายเหงา ฝั่งนู้นวัดแน่เลยเห็นมองเห็นเจดีย์นะครับ นี่ กล้องผมถ่ายไม่ อันนี้ก็ขออภัยนะครับทุกคนนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ มองเห็นแบบเดียวๆครับโอ้ยเขามีศิลปะแบบ ไอ้นี่ด้วยเนาะ หินนะเขาทำแบบ ศิลปะลวดลายด้วย สวยงามมากเลยครับคนสมัยก่อน ฝีมือจริงๆนะยอมรับดูเขาทำแบบเขาก่อแบบ อิฐนะเขาก่อแบบ ยอมรับว่าคนแบบสมัยก่อนเขามีอารยธรรมนะเขามีอารยธรรมแบบ วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะเขาทำแบบ สวยงามอ่ะพูดง่ายๆเขาทำแบบสวยงามอ่ะ ป่าฝั่งนี้ฮะป่า ทำแบบสวยงามสร้างปราสาทได้สวยงามนะ มันยุคเราสมัยนี้สร้างบ้านสร้างวัดอะไรแบบศิลปะสมัยใหม่นะสวยงาม ฝั่งนู้นไม่รู้ไม่แน่ใจนะเป็นสระหรือเปล่า มาเดินดูข้างหลัง แต่เขาว่าสามปรางนะปรางตรงไหนวะ อีกปรางหนึ่งอยู่ตรงไหนอ่ะ เรื่องอยู่ข้างในอีกป่ะ อยู่ข้างในเมื่อกี้อ่านไม่จบเนาะ ใช่ไหมหรือยังไง ไม่มีเจ้าถิ่นพามาเนาะไม่รู้นะ มัคคุเทศก์อย่างเงี้ย โอ้อีกาเยอะมากเลยนกกา ไม่ว่าแต่ที่ไหนนะอุดมสมบูรณ์นะนกกาแบบ นี่ มาฝั่งนี้แบบสะท้อนหน่อยนะครับ ก็จะสะท้อนหน่อย ผมก็เดินรีวิวแค่บริเวณข้างนอกนะครับไม่เข้าไปแบบ รบกวนข้างในครับรบกวนแบบ ความสงบผมมาถ่ายไปด้วยคุยไปด้วย อันนี้ก็เป็นเสาหินนั่นศิลาแลงหรือเปล่า คือเสาหินนะครับ โอ้คนโบราณนะสร้างสิ่งดีๆไว้ให้เราเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าแต่ฝั่งไทยฝั่งเขมรนะ เมื่อก่อนมันเป็นแบบอารยธรรมเดียวกันเนาะ อารยธรรมสมัยขอมเดียวกันนะ แต่สมัยนี้แยกแผ่นดินกันอยู่แล้ว ก็กลายเป็น ประเทศใครประเทศมันแล้วกลายเป็น บางคนก็ใช้สื่อบาดหมางกันเนาะทะเลาะกัน เพื่อ นี่แหละ เพื่ออยากได้ ปราสาท เป็นของตนเองนะครับ แต่ที่จริงกับของโบราณ <laughs> เขาทำไว้ให้เรา เมื่อก่อนก็เหมือนเราสร้างบ้านสร้างวัดเลยเนาะเขาก็ทิ้งไว้ให้ มาเป็นยุคสมัย อ๋อนี่ตรงนี้หรือเปล่า ผุพังหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ วิถานอะไรตรงนี้โบหรือเปล่าไม่ได้เดินเข้าไป วางแบบวางรากฐานได้เสมอกันเป๊ะเลยนะทั้งมุม แบบว่าทุกมุมเลยอ่ะเขาทำแบบเสมอกันเป๊ะเลยอ่ะ เขาเอาอะไรวัดอ่ะเขาแบบใช้เชือกใช้ สมัยก่อนมีเชือกแล้วเหรอมีแบบ ใช้อะไรอ่ะใช้หวายบ่ใช้แบบไม้บ่หรือใช้ เถาวัลย์หรือเปล่าวัดอะไรแบบให้ตรงๆเนี่ย คือเขาก่อลงแบบเขาก่อขึ้นแบบตรงดิ่งเนี่ย ดิ่งเสมอกันเลยกับเนี่ยเป็นแนวเนี่ย ผมก็ไม่มีความรู้ในเรื่องบรรยายแบบ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาทเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมก็ นึกได้อย่างยังไงผมก็ คุยให้ฟังครับเนี่ยฐานเขานะ มั่นคงอยู่ได้ถึงทุกวันนี้อิฐถ้าอิฐสมัยใหม่ของเรานะ ก่อไว้อย่างนี้จะอยู่ได้ถึง100 ปีไหมเนาะ อิฐเขาดีนะเนี่ยใช้ดินแบบไหนไม่รู้นะเผา คนโบราณยอมรับเลยว่าเก่ง ฐานตรงนี้หรือเปล่าว่าไม่น่าไม่ใช่นะจะไม่ใช่นะถ้าเป็นฐานตรงนี้คือมันต้องเป็นแบบ ข้างล่างนะหินศิลาแรงแบบข้างล่าง ก็ว่าสามปรางนะผมต้องไปดูใหม่แล้ว <laughs> ต้องไปอ่านใหม่แล้วให้แน่ใจนะครับ <laughs> ไปดูใหม่ให้แน่ใจอ๋อรู้แล้วว่าน้ำระบายออกไปทางไหนเนี่ยครับก็ทำอยู่นะ ให้ระบายออกไปคลองนะครับนะ ต้นไม้ก็ต้นแบบต้นยางหรือเปล่าเนี่ยแบบโบราณเนาะต้น ใหญ่โตโออานะ นี่ก็เหมือนกันปราสาทปรางกูนะพื้นอย่างนี้ราบนะ สมัยก่อนเขาคงจะ มาแบบประกอบพิธีอะไร ต่างๆนะ หยุดอย่างจุดนี้แหละ ฐานเนาะเขาวางแบบหินเนาะดินมันแน่นแล้วก็วางหินอย่างนี้เนาะ ไม่รู้ลึกลงไปเท่าไหร่นะ เขาวางหินแบบแน่นแล้วก็เอาแบบข้างบนเป็นอิฐ เรียงขึ้นมานะก่อขึ้นมาก็อยู่ได้ถึงปัจจุบันนี่แหละ เนี่ยคนโบราณเขาสกัดเนาะเขามีอาจจะมีมีดมีอะไรแล้วนะสมัยก่อนนะก็ถึงสกัดได้สวยงามขนาดนี้นะ เสาแบบประตูทางเข้านะ โอ้ได้มาสัมผัสของ ร่องรอยคนโบราณนะนึกว่ามันถือว่าเรามีบุญอยู่นะ ร่องรอยคนโบราณเขาจับนะเขาจับเขาสกัดเนี่ยเรามาขอสัมผัสหน่อยเด้อ ขอสัมผัส ของคนโบราณทำไว้นะ ถึงเราไม่ได้อยู่ยุคเขาแต่เราก็ได้เห็นได้สัมผัสก็ถือว่า เป็นมงคลชีวิตแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นทางนะเป็นประตูเมื่อก่อนอาจจะเป็นเสาตรงนี้ก็ได้นะ ทำแบบสูงกว่านั้นก็ได้อาจจะเป็นไม้หรือเป็นอะไรก็ได้นะเป็นหิน ประตูทางเข้านะ แต่หลังนี้สมบูรณ์มากใหญ่ด้วยนะ คือปราสาทปรางกู่คือว่าเข้าไปข้างในคือแคบกว่าข้างแคบกว่านี้ครับแคบกว่า นี่รู้เลยใหญ่ใหญ่ ยังสมบูรณ์เลยครับเนี่ยปรางฝั่ง ซ้ายมือครับ เดี๋ยวไปอ่านดูใหม่นะครับ ยอมรับหินตรงนี้เลยเนี่ย สมัยใหม่อาจจะยกขึ้นมาไว้ตรงนี้แต่ว่าโบราณเขาขนมายังไง <laughs> นึกภาพดู <laughs> หินช้างลากไหวไหมเนี่ย10 เชือกเหรอ ช้าง10 เชือกลากก็โอเคนะอาจจะได้นะ ต่อกันลากมานะได้อยู่ เขาก็คงมีวิธีของเขาอะเนาะ ผมก็รีวิวปราสาท มาให้ชมเยอะพอสมควรแล้วก็ มาอ่านนี่ใหม่ครับว่าสามปรางอยู่ตรงไหนเนาะ สร้างขึ้นในที่17นะ ปราสาทหลัง ปราสาทยายเงาโบราณสถานในวัฒนธรรมเขมรศิลปะแบบนครวัดศาสนสถานฮินดูสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่17ประกอบด้วยปราสาท3หลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกันปราสาทประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ภายในห้อง คันตกหะมีฐาน รูปเคารพประดิษฐานอยู่ภายในปราสาทหลัง ทิศใต้มีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเพราะคงเหลือส่วน ยอดอยู่ ชั้น หลังคาตรงกลางและที่มุมในแต่ละชั้นประดับด้วย บรรพ อะไรอ่านไม่ออกบรรพแถลงรูปพระ ยมทรงกระบือกลีบ ขน กลีบ ขนุนสลักด้วย ฤาษียืนถือกระบองที่หน้าบันไดด้านทิศตะวันตก ปลายกรอบหน้าบัน <laughs> ตัวหนังสืออ่านก็เขียนสวยแต่ผมอ่านไม่ถูกอะปราสาทหลังที่3หลังล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วที่ก่อด้วยอิฐ และศิลาแลงมีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด37 คูณ 37 เมตรมีประตูซุ้มทางเข้าโคปุระอยู่ด้านหน้าทางทิศตะวันออก ด้านหน้าทิศตะวันออกปราสาทยายเงาได้รับการ สามปรางตรงไหนอะ งงฮะตรงประตูเข้านี้หรือเปล่าหรืออยู่ข้างหลังฮะผมก็งงนะเดี๋ยวเดินไปดู <laughs> งงมากเลย ผมเห็นอยู่สองปราง <laughs> ต้องประตูเข้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องเดินไปดูแบบฝั่งโน้นนะครับเผื่อจะมีครับในวัดนะครับเผื่อจะมีอีก ผมก็ <laughs> ไม่รู้ไม่มีข้อมูลนะครับ โอ้ยต้นงิ้วนะครับ เมื่อกี้เดินมาลืมดูต้นงิ้วนะครับ ใครเขาแบบว่าเขากินนะ ภาคเหนือเขาเก็บไอ้นี่กินเนาะดอกงิ้วมาทำไอ้นี่เนาะ เนี่ยครับต้นงิ้ว น้ำนะใครปีนได้ก็ปีนเด้อ คอยไม่รู้เด้อชาติไหนชาตินี้ผมไม่ปีนหรอกแต่ว่าภพภูมิหลังผมไม่แน่อาจจะได้ปีนก็ได้ทำบาปทำกรรมไว้ ตอนเรามีชีวิตอยู่เราไม่ขอปีนะแต่ว่าตอนเสียชีวิตเราอาจจะได้ปีเนี่ยให้จะไปรู้เนาะ นี่ก็เป็นต้นอีมันสุกแล้วนะเนี่ยผลเนี่ย ผลดอกจานนะไม่เห็นลูกมันเป็นยังไงอ๋อนี่มันมีเมล็ดอยู่อย่างนี้เนาะดอกจานเนี่ย นี่ดอกจานเดี๋ยวให้จะให้ดูนะ เนี่ยมันสุกแล้วนะเมล็ดมันจะมีอยู่ มีเยอะครับปลูกง่ายสมัยนี้ดอกจานนะปลูกง่ายมากเลยฮะ โอท็อปนวัดวิถีดูตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่ก็เป็นวัดเนาะ ยังไงก็ชมปราสาทแล้วก็ชมวัดด้วยเลยร้อนนะแต่ผมสู้นะ ปกติผมไม่สู้แดดเลยนะ แต่มาอย่างนี้ผมต้องสู้เพราะว่าผมมาถ่ายรีวิวแบบ มาฝากทุกคนให้ได้ชมครับชมปราสาทโบราณของบ้านเราฮะ สวยเสด็จเลย โอ้คนโบราณ โอท็อปนวัดวิถีอยู่ตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาอยู่ใกล้กันแต่ผมลืม ผมมองไม่ออกเองนะเผื่อว่า ตัวปราสาทเนาะ โอ้หมู่บ้านแถวนี้เขา มีปงมีป่าเนาะมีที่แบบสูง อ๋ออะไรเนี่ย ปราสาทยายเหงา วัด ที่พักสงฆ์ปราสาทยายเหงาเนาะ เนี่ย ที่พักสงฆ์นะครับ โอ้ ทางวะ ร่มรื่น ผมคงเดินไม่ถึงอะเพราะว่าผมเดิน มาเป็นป่านะสงบไปฝั่งโน้นถ้าเข้าไปในวัดอาจจะ อันนี้ฮะน่าจะเห็นเนี่ย คงจะมีหลังแค่นี้เดี๋ยวต้องสอบถามแบบ คนพื้นที่นะ ถึงจะรู้ว่าหลังที่สามหลังแบบไหน เดินไม่ถึงครับมันก็เดินได้แต่มันเป็นป่าแล้วนะครับเนี่ย ผมไม่คุ้นเคยพื้นที่ด้วยครับนี่ก็ร่มโพนะครับขออนุญาตเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกมาขอถ่าย แบบว่าเขาปิดไว้นะ ได้ยินเสียงนกกงนกกาเหมือนห้องน้ำร้างนะตรงนี้เขาก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ ไม่ได้ใช้ โอ้โหเงียบสงบมากลางคืนคงจะ วังเวงน่าดูเลย ผมไม่ได้เดินไปฝั่งโน้นนะถ้าเดินไปฝั่งโน้นก็จะเห็น เดี๋ยวต้องถามคนที่รับผมมา